สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ พี่ๆที่เลิกจากจากงานมานะครับ ก็มานั่งดูวัตถุมงคลนะครับ มาบูชากันได้นะครับ วันนี้ก็มีของพระอาจารย์นะฮะหรือของหลวงปู่มหาศิลาของเรานะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันสำหรับ อี พี เย็นนี้ก็จัดให้ในราคาพิเศษเช่นเดิมครับวันนี้ครับก็มีพระสมเด็จแหวกม่านและก็มีพระสตะมงคลนะครับที่พุทธาภิเษกแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงเป็นการให้สัมมนาคุณที่ร่วมงานนะครับแนวนี้น้องเหลืออยู่มาอัปเดตใหม่นะครับชุดนั้นหมดแล้วนะตอนนี้น้องได้มาอีกแค่สิบเอ็ดองค์สุดท้ายนะครับแค่สิบเอ็ดองค์สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามารับชมสตะมงคลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภาพตัวอย่างในพิธีนะของรุ่นนี้ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับเพราะรุ่นนี้พุทธาภิเษกโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกนะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับนะใครที่ติดตามอยู่จะรู้เลยนะครับว่าผมเคยเอามาอยู่รอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะสำหรับรุ่นนี้ครับก็ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์หรือหลวงปู่มหาศิลาของเราครับได้เมตตาเขียนยันอักขระให้ด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพุทธาภิเษกโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ด้วยนี่ฮะ นี่ฮะพระพรหมการแดนอีสานนะครับสัตตมงคลเหนือดวงนะครับนะพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็นะพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอ่าตอนที่มีงานแล้วพี่นะน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับนะโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศไทยนะครับที่มาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ เท่านี้ครับเราก็มีมาให้พี่ๆนะครับประมาณนี้นะครับนะ อ่าสิบเอ็ดองค์นะครับสิบเอ็ดองค์ แต่รุ่นนี้นะครับน้องก็นะฮะจะขอ อ่า จัดให้พี่ๆนะครับได้องค์ละ คู่นะน้องขอเป็นคู่นะครับเพราะชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงเลยหาไม่ได้แล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็นี่ฮะสวยนะพี่ นี่ฮะเนื้อดินเผานะครับเนื้อดินเผาพี่ชายนะครับเอาไปบูชากันได้นะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับพุทธาภิเษกนะครับเกจิโอ้ดังมากมายครับเกจิดังมากมายนะครับก็ จัดมาก่อนพี่นะครับเป็นอ่าองค์รุ่นนี้ครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนี่ คู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่เนื้อดินเผาท่าสะแบงนะฮะปกติจะมีเลขโค้ดนะพี่จะมีเลขโค้ดกำกับทุกตัวนะการันตีพระแท้ให้เลยนี่จะมีเลขโค้ดกำกับนะแต่บางองค์ผมเลี่ยมปิดไปให้ช่างเลี่ยมปิดเลี่ยมขะสีมาก็เนาะนะฮะให้พี่เอาไปบูชากันเลยนะรุ่นที่จะไม่มีกล่องนะเขาจะมาเป็นซองอ่าซองแล้วผมต้องฉีกออกนะครับนะต้องฉีกออกนะครับนี่เห็นไหมพี่คนสะสมบูชาเยอะพี่นะ นี่ฮะเห็นไหมเห็นกับโพสโชว์กันไหมพี่ชายนะครับ นี่ครับก็จะมีโพสโชว์กันบ้างนะครับนี่ เนี่ยหนึ่งในร้อยองค์เลขโค้ดมหามงคลอะไรนะดินเผาแพงกว่าแพงกว่าทองคำเนี่ยฮะจริงๆครับพี่นะแพงกว่าทองคำจริงๆครับนะ นี่ฮะ คนเก็บเยอะพี่คนเก็บสะสมบูชาเยอะนะครับแล้วก็ นะปลุกเสกสองแผ่นดินนะครับนะ รุ่นนี้นะครับถ้าใครติดตามอยู่จะรู้เลยนะครับ แล้วก็อ่าสัมมนาคุณผู้ร่วมงานนะพี่นะ นะครับก็ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับนี่ นี่มีหลายพิมพ์นี่ฮะ ใครไวใครได้นะครับก็มาองค์ละสองร้อยห้าสิบไอ้คู่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนี้นะต่อมาเป็นพระสมเด็จกันบ้างครับนะพระสมเด็จก็จะเป็นเดี๋ยวพระสมเด็จนะฮะจะเปิดแบ่งปันให้พี่คู่ละสี่ร้อยนะครับคู่ละสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระสมเด็จแหวกม่านอ่านี้ชุดนี้มีกล่องนะชุดนี้มีกล่องครบเลยนี่ นี่นะชุดนี้มีกล่องครบนะเป็นวาระกฐินนะแต่ผมจะขออนุญาตนะครับนะอ่าถ้าองค์เดียวขอสองร้อยห้าสิบถ้าพี่ เอางี้ผมจัดให้พิเศษเลยถ้าองค์เดียวสองร้อยห้าสิบแต่ถ้ายกคู่อ่ะผมให้ อี พี นี้นะเพราะพิเศษให้พี่แล้วกันเนาะ อ่าขอที่สามร้อยห้าสิบ น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับจะปีใหม่แล้วนะปีใหม่ไทยแล้วก็ซื้อจากญาติพี่น้องกันได้นะครับน้องขอแค่นี้นะครับเอาไปนะครับนะคนละสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่นะเดี๋ยวเรามาองค์แรกเลยพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์เลขค้นเบอร์สองสองสี่ลงยาม่วงครับนี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับนะ ต่อมาองค์ที่สองครับองค์นี้กรอบสวยๆหวานๆเลยนะครับนี่เป็นพลายชมพูพลายม่วงเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดลงยาหน้าหลังเลยพี่องค์นี้องค์ที่สองนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สามรายการนี้จะเป็นลมดำลงยาขาวด้านในและขอบขาวนะพี่นะเลขค้นเบอร์ชัดเจนครับสองศูนย์หกนะครับเลขค้นเบอร์ชัดเจนครับสองศูนย์หกนะพี่รายการนี้รายการที่สามครับพี่ชาย ต่อมาครับรายการที่สี่ครับรายการที่สี่นี่รายการที่เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับเลขค้นเบอร์แปดห้าหกนะครับสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์แปดห้าหกนี่ รายการนี้รายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ สวยๆ ต่อมาครับเป็นชายรายการที่ห้ารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้ออาอัปปาก้านะครับเลขค้นเบอร์ห้าสองสาม ห้าสองสามพี่เนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้านะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดให้นะครับมีมาแค่ห้าคู่เท่านั้นนะครับนะตอน อี พี เย็นนี้นะครับนี่รายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับนี่รายการที่หกรายการนี้เลยเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาส้มนะครับเลขค้นเบอร์สองสามเจ็ดเลขค้นเบอร์สองสามเจ็ดครับพี่นี่ รายการนี้รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับนี่รายการที่เจ็ดรายการนี้อาบาอาอาบาก้าลงยาแดงเลขคุณเบอร์สองหนึ่งสาม เลขคุณเบอร์สองหนึ่งสามลงยาแดงหน้าหลังเลยนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้าเหมือนเดิมพี่นะแต่ยันด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะยันจะไม่เหมือนกันนะพี่นะเลขคุณเบอร์เลขสี่ศูนย์นะฮะรายการนี้ลงยาแดงหน้าหลังครับรายการนี้รายการที่แปดครับ นี่ฮะองค์เดียวสองร้อยห้าสิบพี่ยกคู่สามร้อยห้าสิบนะหวานหวานกันเลยนะครับต่อมาโอ้โหพายฟ้าโคตรสวยเลยพี่รายการนี้ลงยาฟ้าเนื้อทองทิพย์ซาตินเลขคุณเบอร์สองสามสามครับเลขคุณเบอร์สองสามสามนะพี่นะรายการที่เก้าครับงามๆเลยพี่โอ้โหพายฟ้าสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบรายการสุดท้ายของพระสมเด็จแหวกม่านนะครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายนาคเลขคุณเบอร์สองห้าเก้าเลขคุณเบอร์สองห้าเก้าพี่รายการนี้นะครับรายการที่สิบนะครับ ส่วนนี้อ่าเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องขอเปิดของพระอาจารย์อ่าปู่ศิลาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรายการนะเป็นเพิ่งได้มาจับได้มาเลยเมื่อก่อนเปิดหกเจ็ดร้อยนะวันนี้เดี๋ยวมีได้มาจับมาพี่นั้นจะจับมาถูกก็แบ่งปันถูก แต่แต่อันนั้นคือซีนเดิมมันเลยหกหกร้อยกว่าบาทนะจำได้วันนั้นแต่นี้ผมจับมานะครับจัดให้พี่ๆนะครับ สี่ร้อยนะผมขอแค่สี่ร้อยเดียวกำไรนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมามาชมกันฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เป็น มีดหมอนะครับเป็นหรือเขาเรียกอะไรพี่พกพาได้อะไม่ได้ใหญ่มากขนาดกำลังดีนะเลขค้นเบอร์สี่สองห้าหนึ่งนะครับเลขค้นเบอร์สี่สองห้าหนึ่งวัดจัดสร้างครับนี่ฮะตอกศิลานี่ตอกสอพี่นี่ สี่ร้อยพี่ ได้มาอันเดียวเองวันนี้ จับมาให้พี่อันเดียวเย็นนี้นะครับนะขอสี่ร้อยพี่ นะสวยๆเลยนี่เก็บได้นะฮะสวยๆ นี่ฮะขอสี่ร้อยพี่มีอันเดียวนะครับปิดได้ปิดมานะพี่นะรายการนี้นะครับรายการมีดหมอเหนือดวงรุ่นแรกนะครับ เลยครับแล้วก็ขออีกหน่อยครับพี่ชายนะขออีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาพุทธศิลป์กฐินหกเจ็ดเป็นงานหล่อนะครับเป็นงานหล่อน้องมีอยู่ประมาณเนี่ยฮะ มีอยู่ประมาณห้าองค์นะครับมีอยู่ประมาณห้าองค์นะฮะ นี่ครับลองเลือกดูนี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้มีอยู่ประมาณห้าองค์นะครับก็ ขอแบ่งปันให้พี่นะครับคู่ละสามร้อยบาท คู่ละสามร้อยบาท แต่ถ้าพี่เหมาหมดเนี่ยผมขอหกร้อยได้ได้ห้าองค์เลย หกร้อยได้ห้าองค์เลยพี่นะ พิเศษให้นะ เหลือแค่ห้าองค์สุดท้ายนะครับ ได้มาแค่นี้ เหลือแค่นี้ปิดแล้วหมดเลย มีกล่องนะฮะน่าจะมีกล่องนะ มีกล่องครบนะ มีกล่องครบนะพี่ๆนะครับ ลองเลือกชมดูนะครับนะ อ่า คู่ละสามร้อยเองพี่นะครับ หกหกหก พี่เอาหมดผมให้หกร้อยอ่ะ หกร้อยนะห้าองค์นะครับนะ โอเคพี่ เดี๋ยวลองเลือกชมดูนะครับสำหรับ อี พี อย่างนี้ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดติดตามน้องช่วยอุดหนุนน้องนะครับนะครับกรอบกราบขอบคุณพี่ทุกท่านจริงๆครับนะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ